หายไปไหนตะกร้าหนึ่ง หมดเหรอ
ตกน้ำไปแล้ว
ตกน้ำแล้ว <laughs> ใต้ถุน ระเบียงบ้านนะครับ ที่ตกปลา ไม่เตรียมตะกร้าวันนี้ ไม่เหนียว
หวานยังไม่ได้เลย
จะวันละร้อยโลทุกวันเดี๋ยวก็แม่ค้าก็ซื้อไม่ไหว
เอาไว้ดี
อืม
น้องบอกลงทุนไปร้อยกว่าบาทยังไม่ได้ค่าทุนเลย
<laughs> โดนนะ
ขาดทุนว่ะ
เออ นี่แหละชีวิตทะเลเราก็แบบนี้แหละ มีขึ้นมีลงนี่ น้ำเหมือนน้ำทะเลเลย
មើលឃើញអត់ គឺមិនតានេះឲ្យខំដែរអើយចេះដល់ថ្ងៃនេះម៉ែតែខ្ញុំមកថ្ងៃនេះអូមឡើយ
โอ้ยจากสิบห้าเหลือสองโลเหรอ เล็ก ของในน้ำไม่แน่ไม่นอน อืม ได้สองตะกร้ารวม ได้มั้ง แต่กั้งตัวมันใหญ่ดีเนาะ กั้งตัวมันใหญ่ อืม ตัวมันใหญ่ หมดแรงหมดแรงลูกน้องหมดแรง เดี๋ยวทีมงานหมดแรงไงต้องจอดพักก่อน คนละนิดละคนละหน่อย เห็นไหม เห็นไหมแป๊บแป๊บเดี๋ยวก็จะเต็มตะกร้าละ ได้สองตะกร้า อืม แก่ อืม โดไปเลยเลย
นี่ใครนี่ของใครน้องอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ตัวมันใหญ่ดิกั้ง สามตัว
ดีแล้ว
อืม